สวัสดีครับ พบกับ Earn Talk นะครับเนาะกับเรื่องของ Your Money or Your Life กับประเด็นที่ชื่อว่า Financial Independence หรืออิสรภาพจากเงินละกันนะอิสรภาพทางการเงินหรืออิสรภาพจากเม็ดเงินละกันนะครับเนาะซึ่งหนังสือเล่มนี้มาจากวิกกี้ นะโรบิน and อะไรเนี่ยโจ โดมิงเกสเหรอผมอ่านผิดขออภัยนะชื่อประมาณนี้นะครับ หนังสือภาษาไทยเนี่ยมีแปล พอผมไป search Google ดูปรากฏว่าเอ้ยมีแปลมาหลาย generation เหมือนกันนะดูเป็นหนังสือแปลแบบเก่ามาก่อนเลยนะ กับหนังสือแปลเล่มใหม่ล่าสุดเนี่ยคือจากสำนักพิมพ์ Open Books นะครับเนาะกับเงินหรือชีวิตเนี่ยปกนี่ขาวโฟ้เลยนะแล้วก็ขีดเส้น slash ระหว่าง Your Money กับ Your Life นะต้องบอกกันว่าหนังสือเล่มนี้ก็กล่าวคำขอบคุณของน้องออมมาณที่นี้นะครับเนาะก็เป็นน้องสาวผมคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกเนาะแล้วก็ชอบซื้อหนังสือมาเก็บไว้นะโดยที่ไม่อ่านผมไม่รู้ว่าน้องแกอ่านหนังสือเล่มนี้เปล่านะแต่ผมเดาว่าไม่น่าอ่านนะแล้วผมก็ไปดาบมาเลยนะยอมรับว่าไปเชิดมาเลยนะครับเนาะมันแบบฝุ่นมันเขอะมากอย่างนั้นดีกว่านะฝุ่นแบบหนาเปอะเลยหนังสือก็หนาอยู่แล้วผมว่าหนังสือดูมันอาจจะมีประเด็นอะไรก็ได้ก็เลยหยิบมานะครับแล้วก็มาทำความสะอาดใหม่แล้วก็อ่านจะเห็นว่าหนังสือยังมีรอยยับอยู่เลยนะครับเนาะโดย point ของวันนี้ ก็คือเรื่องของ financial independence เรื่องของ spending and fulfillment นะครับเนาะ fulfillment นะเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวลองดูกันเรื่องของ real income per hour นะว่ารายได้ที่แท้จริงเนี่ยต่อชั่วโมงของเราเนี่ยมันมีวิธีการคำนวณ แบบดั่งใดที่ไม่ใช่แบบเราคิดอ๋อเงินเดือน 30,000 เอาหารทำงานกี่ชั่วโมงเหลือเท่านี้อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับแล้วก็ หัวข้อเรื่องของ life energy นะว่าเราเอาเวลาชีวิตของเราเอาพลังงานของเราเนี่ยไปแลกกับสิ่งของเนี่ยนะด้วยใช้เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยต่อสิ่งของหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันกับอันสุดท้ายที่เรื่องของกราฟเป็นกราฟอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าจุด crossover point หรือเป็นจุดที่เมื่อไหร่ที่เรียกว่ามีอิสรภาพในการเงินซึ่งผมว่าเป็นประเด็นสำคัญที่วางรากฐานได้ดีสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับอ่ะไปดูกันนะครับ อันแรกก่อนเลยเนี่ยเผื่อมีเพื่อนมาแซวนะก็ต้องบอกว่า ขอใช้รูปบ้างเถอะ ให้กระผมหรือให้กูเนี่ยได้ขอใช้รูปตอนที่ไปถ่ายตอนงานอะไรนะงานแต่งงานบ้างนะเพราะว่ารูปถ่ายมาไม่ได้ใช้เลยนะรู้สึกเอ้ยไปเปิดเปิดเปิดเล่นๆปรากฏเจอว่ะก็เลยเท่ดีเอาของมาใส่หน่อยนะครับเนาะนะเรื่อง financial independence เนี่ยผมใช้ภาษาไทยง่ายๆแล้วกันว่าอิสรภาพจากเงินนะอิสรภาพจากเรื่องเงินนะอิสรภาพจากเรื่องเงินซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบ concept ของ FIRE Movement FIRE Movement ไม่รู้ออกเสียงไงนะ FIRE เนี่ย FIRE เนี่ยนะครับเนาะย่อมาจากคำว่า Financial Independence นะ Retire Early นะครับเนาะก็หมายความว่ามีอิสรภาพทางการเงินก่อนถึงวัยเกษียณนะซึ่งคอนเซปต์แบบนี้สามารถเอาเทอมคำศัพท์คำว่า FIRE Movement เนี่ยไป search ได้เลยนะไป search ได้เลยนะครับเนาะผมว่ามีประเด็นน่าสนใจเยอะมากนะเยอะมากว่าเฮ้ยมนุษย์คนหนึ่งเราเนี่ยที่เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยเราจะมีอิสรภาพทางการเงินยังไงก่อนวัยอายุ 60 อะไรเงี้ยนะครับเนาะหรือแม้แต่ไอ้ latte factor เนี่ยบางคนบอกไม่ศรัทธานะไม่เชื่อนะเรื่องของการลดรายจ่ายด้วยการคำนวณเรื่องของอะไรนะคาปูชิโน่ใช่ไหมเรื่องของกาแฟแก้วหนึ่งทุกวันที่เรากิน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 เนี่ยที่เราดื่มทุกวันเนี่ยนะแล้วก็ถ้าลดรายจ่ายตรงนี้ได้แล้วไปลงทุนเนี่ยมันทำให้โหเรารวยมหาศาลเนี่ยไอ้ที่ผมอ่านเนี่ยบางส่วนมันก็ชอบแต่มันก็มีบางส่วนรู้สึกว่าบางครั้งมันก็เป็นความสุขในการแบบดื่มกาแฟอะไรเงี้ยนะแต่พอมาถึงณวันนี้นะอยากจะเล่าเล่นๆนะว่าโอ้โหกาแฟแต่ละแก้วเดี๋ยวนี้ผมว่ามันแพงขึ้นมากสมัยก่อนเราซื้อกาแฟแบบ30บาท20บาท40บาทก็กินได้ละแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหกาแฟแก้วนึงมัน100กว่าบาท มานั่งคำนวณเนี่ยโอ้โห100กว่าบาทนี่ถ้าเราดื่มทุกวันนี่เดือนเดือนหนึ่งนี่ก็ซัดไปเท่าไหร่สมมุติ150บาทต่อวันเนาะนะโอ้เดือนเดือนหนึ่งก็ซัดไป 4,000 กว่าบาทผมคูณถูกว่า4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทนี่ปีหนึ่งก็ซัดไป 50,000 บาท 50,000 บาทนี่ถ้าเอาไปออมจริงๆผมว่ามีนัยยะอยู่นะ <laughs> คือจะสื่อว่าไอ้ยุคเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันทำให้ไอ้ latte factor มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับเนาะหมายถึงว่าการที่เราอดออมบางส่วนก็มุ่งสู่อิสรภาพทางการเงินได้ไวขึ้นในช่วงวัยหนึ่งดีกว่านะครับเนาะแล้วก็ financial independence ก็ยังรวมถึงเรื่องของ passive income ว่าเราต้องมีเงิน passive income แหละนะถึงจะเรียกว่า financial independence ได้ตัวผมเองก็ใช้คำว่าผมค่อนข้างอินเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะเลยทำให้ชอบอ่านหนังสือในแนวทางนี้เนาะแล้วก็ชอบเขาเรียกอะไรอะตลอด10ปี ที่เรียนจบทำงานมาเนาะเก็บออมมาลงทุนมาเนี่ยก็มีความเจตนารมณ์เนี่ยหรือว่าเจตนาหรือความตั้งใจเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะถึงอิสรภาพทางการเงินก่อนวัยเกษียณอยู่แล้วนะเช่นผมก็วางโปรเจกต์ของตัวเองไว้ว่าเอ้ยอย่างน้อยสุดอายุช้าสุดคือ50เร็วหน่อยก็45เร็วกว่านั้นอีกก็40นะก็อยากมี financial independence นะครับเนาะโดยที่ไม่ได้มองว่าเราจะหยุดทำงานหรืออะไรนะแต่แค่ว่าเราจะสามารถเลือกงานเลือกเพื่อนร่วมงานเลือกลูกค้านะต่างๆได้ดีขึ้นนะครับเนาะถ้าเราไม่สนใจว่าเฮ้ยก็ทำอันเนี้ยได้เงินไม่ได้เงินไม่รู้อะแต่เรา happy ที่จะทำอะไรเงี้ยนะครับเนาะนี่ก็เป็นเป้าประสงค์หนึ่งบวกกับเรื่องของเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินเพราะว่าเราอยากมีเวลานะครับเนาะอยากมีเวลาไปดูแลพ่อแม่อยากดูแลครอบครัวนะอย่างเช่นถึง stage เนี้ยผมอายุ35ละนะ34 35ละนะครับเนาะก็ถึง stage ที่พ่อแม่ก็เริ่มเจ็บป่วยนะพ่อแม่เริ่ม ใช้คำว่าสุขภาพก็เริ่มทรุดโทรมลงนะเริ่มแย่ลงอะตามวัยนะมันเป็นปกตินะครับเนาะผมก็คิดว่าช่วงเวลานี้เขาก็ need การดูแลของลูกที่มากขึ้นนะเขาเวลาของเขากำลังลดลงเรื่อยๆเนาะแต่เวลาของเราเรายังมีอยู่แต่ถ้าเราเอาเวลาตรงเนี้ยไปทุ่มกับงานเราก็จะไม่มีเวลาให้กับฝั่ง relationship ส่วนตัวผมเองผมก็พยายามวาง balance ตรงนี้อยู่นะซึ่งไอการที่เรามุ่งสู่ financial independence ได้ไวเนี่ยมันก็มีเวลาตรงเนี้ยเพิ่มพูนมากขึ้นอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ตั้งต้นนะครับเนาะว่า financial independence มันก็มีความสำคัญแบบเนี้ยนะโดยที่ถ้าถามผมเนี่ยหนังสือเขาก็พูดได้ดีนะว่ามันก็ต้องตอบคำถามแหละว่า why นะว่าทำไมที่เราถึงอยากมีอิสรภาพทางการเงินถ้าเราไม่มีคำถามว่าถ้าเราไม่มีเหตุผลเบื้องหลังที่มันหนักแน่นพอการมุ่งไปถึงนะผมว่ามันยากเพราะว่ามันเต็มไปด้วยแบบ เขาเรียกอะไรขวากหนามระหว่างทางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้มันมากแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มรายจ่ายขึ้นไปเนี่ยทำให้เงินออมมันเยอะขึ้นเพื่อเอาไปลงทุนเนี่ยนะกิเลสของเรามันอยากจะใช้จ่ายตลอดอะนะมันอยากจะใช้จ่ายตลอดจนทำให้การมุ่งไปสู่ตรงนั้นนะมันยากนะ หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ตัวผมเองก็รู้สึกนะเดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนโอเคตัวผมเองผมก็รู้สึกกับตัวอย่างนะว่าเขามีตัวอย่างหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างอินนะเขาพูดถึงว่าเฮ้ยเขาทำงานได้เงินเยอะมาก เขาเอาเงินเนี่ยไปซื้อของนะไปออกรถหรูไปซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตใช้ใน facility ต่างๆตัวเองเต็มไปหมดเลยแต่เขาปรากฏว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ มันไม่อิ่มเอมอะหรือมันไม่มีความสุขประมาณนี้ดีกว่านะมันก็เหมือนกับเขามาตอบคำถามได้ว่าเอ้ยทำไมแบบทำงานหาเงินได้เยอะแล้วทำไมไม่มีความสุขตัวผมเองผม แม้แต่วันนี้ผมก็บอกเลยว่าผมยังปลดล็อกไม่100%ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมมา discuss กับแฟนเนี่ยนะบ่อยมากผมก็คุยกับแฟนบ่อยๆว่าว่ะ สมัยจบมาเนาะทำงานเนี่ยมันไม่มีตังค์เลยนะ เงินเก็บก็ไม่ได้มีที่บ้านอาจจะให้เงินมา แสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทเก็บมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยที่เอาไปลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเนาะก็มีเงินก้อนแรกอะเท่านี้เท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วก็บวกกับสิ่งที่เขาให้มามากเป็นพิเศษก็คือให้เรื่องของความรู้แล้วก็ wisdom เข้ามานะอันนี้ต้องยกเครดิตให้เขากับความรักลืมเลยนะเขามอบความรักให้เยอะมากนะครับเนาะสิ่งนี้ที่ได้มาแต่เงินทุนในการลงทุนในการเอาไปต่อยอดเนี่ยเราได้มาน้อยมากแต่ช่วงเวลานั้นน่ะ ผมมีความสุขมาตลอดเลยนะช่วงเวลาที่เรียนมหาลัยช่วงเวลาที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาตลอดแบบ10ปีอย่างเงี้ย แต่มันแปลกตรงที่ว่าพอถึงวันเนี้ย เงินเริ่มมีเยอะนะเริ่มมีหลักล้านหลัก10ล้านอะไรเงี้ยนะเริ่มมีเยอะขึ้นมาเนี่ยแต่มันแปลกมากผมคุยกับกิ๊บบ่อยมากว่าแบบเฮ้ย แต่ความสุขผมลดลงว่ะเรื่องเงินอ่ะไม่รู้เพราะอะไรมันรู้สึกไม่รู้เพราะอะไรนะว่าทำไมความสุขเราแบบกลับไม่เพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินที่เราเพิ่มพยายามไปอ่านทฤษฎีนู่นนี่ของแบบการเงินว่าอ๋อพอรายได้ถึงจุดๆนึงมันก็ไม่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมก็ รู้สึกว่ามันยังไม่ตรงกับตัวผมอ่ะรู้สึกว่ายังไม่ตรงกับตัวผมแล้วกันนะแต่ผมเนี่ย buy idea concept ตรงนี้มากก็คือคอนเซปต์นี้ คอนเซปต์เรื่องว่า fulfillment นะเขาใช้คำว่า เส้นโค้งแห่งความอิ่มเอมนะภาษาไทยเนี่ยผมว่าแปลก็ตรงนะคำว่าเส้นโค้งแห่งความอิ่มเอมนะซึ่ง เขาสื่อเลยว่าการที่เราเพิ่มรายจ่ายเข้าไปมากขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่เท่ากับความอิ่มเอมที่เพิ่มขึ้นหรือผมใช้คำว่ามันไม่เท่ากับความสุขที่เพิ่มขึ้นนะซึ่งเงินที่ใช้ไปเนี่ยมันจะมี3 step 4 step แล้วกัน step แรกเราใช้เงินเข้าไปเพื่อการเอาตัวรอดของเรานะเพื่อ survival mode เพื่อความอยู่รอดของเรานะตรงนี้ก็ผมว่าก็เพื่อให้มีกินมีบ้านนอนมีที่ซุกหัวนอนมีอะไรเงี้ยนะเพื่อความเอาตัวรอดพอเงินมากไปถึงระดับหนึ่งเส้นโค้งเนี่ยนะมันก็ตามค่า spending นะ spending คือจ่ายมากขึ้นก็ได้ความอยู่รอดเข้ามาพอเกินไปกว่านี้เราก็ได้ความ comfort เข้ามาคือความสะดวกสบายนะครับเนาะจากแต่เดิมอยู่บ้านมีแต่พัดลมอ่ะก็เริ่มมีแอร์นะจากรถตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์จากจุด A ไปจุด B ก็เริ่มมีรถยนต์เป็น eco car เข้ามานะครับเนาะก็เริ่มมีความสะดวกสบายมากขึ้นและเส้นโค้งก็จะขึ้นไปอีกว่ารายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนำมาสู่ความอิ่มเอมที่เพิ่มขึ้นก็คือจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุด Luxury หรือเขาเรียกคำว่าความหรูหรานะซึ่งความหรูหราระดับหนึ่งใช้คำว่าก่อนนะย้ำก็ตรงนี้เป็นดอกจันเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพในตัวผมเองเลยว่า ความหรูหราระดับหนึ่งเนี่ยนะมันนำมาสู่ความสุขหรือความอิ่มเอมที่เป็นจุดสูงสุดแต่ หลังจากที่เราเพิ่ม spending ไปเรื่อยๆ ความหรูหราอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะความเขาเรียกอะไรอะความ happy ของแบบของการใช้เงินเนี่ยในระยะสั้นอาจจะดูแบบเพิ่มขึ้นอีกนะครับเนาะแต่ความอิ่มเอมใจหรือ fulfillment ในจริงๆในตัวจิตใจของเราเนี่ยนะครับเนาะมันดันนะมันดันเขาเรียกอะไรมันดันลดลงเนี่ยมันเป็นเส้นเนี่ยถ้าผมทำให้ดูเนี่ยคือตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีจุดความ survival เอาตัวรอดความสะดวกสบายความหรูหราแล้วก็มันจะมีจุดที่เขาเรียกว่าความหรูหราที่มันเกินมากกว่ามัน extra ไป มันทำให้ความอิ่มเอมใจมันไม่มากขึ้นนะซึ่งตรงเนี้ย ผมว่ามันเขาสื่อหนังสือเขาสื่อดีนะเขาสื่อถึงเรื่องของความเขาเรียกอะไรถึงการบริโภคถึงการบริโภคที่ ยิ่งเรา บริโภคความหรูหรา luxury มากเท่าไหร่เราจะยิ่งความอิ่มเอมเราจะยิ่งลดลงเรื่อยๆเพราะว่าเราเนี่ยจะ need หรือเราจะต้องการความ luxury ที่มันเพิ่มขึ้นไปอีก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 นะครับเนาะตามลำดับของความแบบความต้องการของเราที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับเนาะไม่มีวันจบสิ้นนะซึ่งพอเราถึงจุดๆนั้นนะความสุขมันจะเริ่มลดลง ตัวผมเองอะผมไม่เคยรู้เลยนะเหตุการณ์นี้จนแบบมานั่งตอกย้ำอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็นั่งคิดย้อนไปถึงตัวเองว่าแบบผมก็เป็นนะ ยกตัวอย่าง ผมซื้อคอนโดเนี่ยนะที่อยู่ทุกวันนี้นะตอนนี้เลยอยู่คอนโดนะไม่ได้เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับเนาะมาอยู่คอนโดเนี่ยนะก็ ตอนแรกอะ plan ว่าผมอยากจะซื้อแบบ เขาเรียกอะไรครึ่งหนึ่งของฟลอร์ครึ่งหนึ่งของฟลอร์แล้วกันอยากจะแบบซื้อ3ห้องแล้วทุบติดกันหมดอยากจะซื้อ3ห้องทุบติดกันหมดแล้วก็ซื้อห้องแรกซื้อห้อง2นะแล้วก็ดิวซื้อห้อง3ใช้คำว่าดิวซื้อห้อง3เพราะเราอยากแบบโอ้อยากทำเป็นเพนท์เฮาส์ว่ะนึกถึงเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดแล้วก็เปิดประตูลิฟต์ออกมาเข้ามาซีกซ้ายเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบ้านของเราหมดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเท่มากอ่ะมันน่าจะเท่มากนะครับเนาะแต่พอถึงเวลาจริงก็ ถึงเวลาจริงเนี่ยผมไม่ได้ทุบด้วยซ้ำนะก็มี1ห้อง2ห้องเนี่ยแต่สุดท้ายก็อยู่ห้องตัวเองแบบแค่แบบ 40-50 ตารางเมตรแล้วก็อีกห้องนึงก็เอาไว้เป็นห้องทำงานบวกเก็บของบวกอ่านหนังสือบ้างนิดหน่อยเนี่ยนะหรือว่ารองรับสำหรับเพื่อนหรือว่าครอบครัวที่มาพักบ้างเนี่ยนะก็มีอีกห้องนึงเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยผมกลับรู้สึกว่าไอ้ความ มันเกินกว่าความ survival อยู่แล้วมันเกินกว่าความสะดวกสบายอยู่แล้วการที่เรามีขนาดนี้นะแต่ความหรูหราเนี่ยมันกลับหยุดอยู่แค่นี้ไอ้ส่วนที่มันเกินไปกว่านี้มันไม่ได้มาเขาเรียกอะไรมันไม่ได้มอบความอิ่มเอมให้กับเรามากขึ้นนะครับเนาะหรือแม้แต่อย่างเช่นเรื่องของรถก็ตามนะตัวรถเองเนี่ยณโมเมนต์หนึ่งเนี่ยผมก็อยากจะ ถีบตัวเองขึ้นไปนะจนไปใช้รถยุโรปใช้คำว่าใช้รถยุโรปแล้วกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อไหมว่าพอใช้รถยุโรปเสร็จผมก็มีความต้องการขึ้นไปอีกอะว่าโอ้รถยุโรปแบรนด์นี้เหรอผมอยากใช้แบรนด์ต่อไปผมอยากเปิดประทุนได้ผมอยากนั่งได้2คนผมอยากได้อะไรเต็มไปหมดที่มันเพิ่มความ luxury ขึ้นไป แต่จุดที่มันเป็น fulfillment สำหรับผมคือจุดที่มันเป็นความหรูหราแล้วก็มันถึงจุดอิ่มเอมมากสุดของการพีคของผมเนี่ยหลังจากย้อนกลับมาคิดจนตกผลึกเนี่ยนะครับเนาะและแม้วันนี้และแม้วันนี้เองผมก็ซื้อรถอันเนี้ยกลับมาใช้ก็คือผมกลับมาใช้รถใหญ่สุดของรถญี่ปุ่น นะผมกลับมาออกรถนะไซส์ใหญ่สุดของรถญี่ปุ่นซึ่งมันกลับเป็น fulfillment ที่มันมีความอิ่มเอมกำลังพอดีแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องการไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะมันมีความสุขจริงๆนะต้องบอกแบบไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบมานั่งแบบ เขาเรียกนะองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่เรารู้สึกว่าเรา happy แล้วกับตรงจุดนี้นะแต่ถ้ามีเงินมากกว่านี้จะใช้มากกว่านี้ก็ว่ากันไปแล้วกันนะแต่ณจุดนี้เรารู้สึกว่าการใช้รถ ญี่ปุ่นขนาดใหญ่สุดเนี่ยนะผมว่าผม happy แล้วก็เป็นจุด luxury ในระดับของผมณเวลานี้นะครับเนาะซึ่งสิ่งที่จะบอกทั้งหมดเนี่ยคือผมแค่จะมาตอบคำถามตัวเองแล้วกันว่าวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าความอิ่มเอมเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กับการใช้เงินมากไปกว่านั้นเสมอไปแต่ผมคิดว่าการที่เราหมั่นตรวจสอบความรู้สึกของเราเนี่ยว่าไอ้ความอิ่มเอมเนี่ยของเราเนี่ยมันอยู่ณจุดไหนของเส้นเนี้ยของเส้นโค้งแห่งความอิ่มเอมเนี่ยผมคิดว่าเราจะตอบโจทย์ของชีวิตเราได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็อิสรภาพในการเงินจะใกล้ใกล้มากขึ้นไม่งั้นเราก็ขยับไลฟ์สไตล์ไปเรื่อยๆเราก็ไม่ถึงจุดไอ้ที่เรียกว่าเรา independent สักทีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นต่อมาที่หนังสือเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยคือเขาพูดถึง real income นะอันนี้ผมใช้ภาษาอังกฤษของตัวเองนะภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้เขาใช้คำว่าอะไรคือ real income หรือผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยถ้าเราดูภาพด้านขวาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาก็เอาเราก่อนเลยว่า ทำงานกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ได้เงินกี่ดอลลาร์ต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยนะแล้วก็หักค่าใช้จ่ายหักค่าแต่งองค์ทรงเครื่องหักค่าอาหาร หักค่าการบันเทิงพักร้อนการเจ็บป่วยหักหมดเลยจนเหลือ สุทธิเท่าไหร่นะจนเหลือสุทธิเท่าไหร่ แล้วเขาเนี่ยเอาบวกค่าชั่วโมงการทำงาน40ชั่วโมงเนี่ยเขาบวกค่าเดินทาง ค่าแต่งตัวค่าพักร้อนค่าเจ็บป่วยบวกเข้าไปด้วยนะจนออกมาเป็นแบบชั่วโมงเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรายได้ต่อชั่วโมงอย่างแท้จริงอันนี้คือภาพด้านขวามือนะครับเนาะแต่คราวนี้ผมพยายามคำนวณให้มันเป็นตัวเลขแบบไทยๆแบบง่ายๆนะว่าสมมุติผมเองเนี่ยมีรายได้ 50,000 บาทต่อเดือน ผมหักค่าเดินทางเน็กไทนะค่าอาหารค่าเจ็บป่วยค่าที่ต้องไปลงเรียนตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อเสริมให้เราสามารถได้เงินเดือน 50,000 บาทคงอยู่ได้เนี่ยรวมแล้วจริงๆเนี่ยหักนู่นหักนี่ทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะเหลือนะเหลือเป็นเงินเนี่ยต่อเดือนคือ 30,000 บาท 30,000 บาทนะ 30,000 บาทนะครับคราวนี้ชั่วโมงการทำงานเนี่ยผมอาจจะทำจริงอ่ะแค่40ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่บวกเวลาเดินทางนู่นนี่นี่นั่นกลายเป็นว่าผมเนี่ยต้องใช้ คำนวณเขาเรียกอะไรคำนวณเวลาต่อสัปดาห์จริงๆอ่ะในการทำงานรวมค่าเดินเวลาในการเดินทางด้วยรวมเวลานู่นนี่ด้วยเท่ากับ50ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เท่ากับว่าผมทำงาน200ชั่วโมงต่อเดือน200เอา 30,000 ตั้งหาร200เท่ากับว่าผมมีรายได้ที่เป็น real income จริงๆของผมอะคือ150บาทต่อชั่วโมง นะ150บาทต่อชั่วโมงนะครับซึ่ง150บาทเนี่ย โอ้โห มันเอาไปต่อยอดอีกเรื่องนึงที่หนังสือสื่อสารไว้ได้ดีมากว่าเนี่ยเขาใช้ในหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าทุกอะไรนะทุก1ดอลลาร์ที่คุณใช้ไปอ่ะคิดเป็นพลังงานชีวิต15นาที อย่างนี้ก็ได้นะหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับว่าคุณหาตังค์ได้150บาทอย่างตัวผมเองเนี่ย 50,000 บาทผมหาได้150บาทต่อชั่วโมง มันทำให้ผมเนี่ยมองเรื่องของการใช้ life energy หรือพลังงานชีวิตหรือเวลาของตัวเองเนี่ยในการที่เราไปเจอทั้งลูกค้างี่เง่าปัญญาอ่อนเจอทั้งเพื่อนร่วมงานราวกับปีศาจเจอทั้งหัวหน้าที่เลวร้ายกับเรามากวงเล็บนะผมเนี่ยสามอันนี้ผมไม่เคยเจอเลยผมเจอเพื่อนร่วมงานดี คนไข้หรือลูกค้าที่ดีนะเจอแต่เจ้านายหรือลูกน้องที่ดีนะส่วนตัวผมชีวิตค่อนข้างดีเลยแต่ผมแค่อยากสื่อสารว่าถ้ายิ่งบางครั้งเราไปทำงานในบริบทที่เรากำหนดไม่ได้เนี่ย เราเอา life energy ทั้งเวลาทั้งจิตใจทั้งแบบอะไรบางอย่างเราไปแลกเนี่ยนะครับเนาะมันคุ้มไม่คุ้มอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น4ตัวอย่างที่ผมว่าพอจะยกได้เช่นผมซื้อบ้าน3ล้าน บ้าน3ล้านบาทเนี่ยเทียบกับการที่ผมต้องเอา 20,000 ชั่วโมงไปแลกมันมา โหมันเป็นปริมาณมหาศาลมากนะ 20,000 ชั่วโมงกับบ้าน3ล้านบาทนะครับหรือเอาไปแลกรถผมซื้อรถ 900,000 บาทผมใช้เวลา 6,000 ชั่วโมง ถ้าผมอยากซื้อ iPhone 16Z มันไม่มีนะรุ่นเนี้ยนะ 16Z เนาะ 60,000 บาทผมต้องใช้เวลา400ชั่วโมงในการไปแลกโทรศัพท์เข้ามาถ้าผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศยุโรปสักที่นึง 120,000 บาทนะอาจจะต้องใช้เวลา800ชั่วโมงไปแลกมาหรือตีเป็นชั่วโมงการทำงานเนี่ยเท่ากับ4เดือน นะเดือนนึง200ชั่วโมงเนาะ4เดือนในการที่ เอาไปแลกเพื่อที่เราจะไปเที่ยว 5-6 วันอะไรเงี้ยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราลองทำตรงเนี้ยแล้วเราลองมาคิดว่า life energy ที่เราไปแลกมันคุ้มไม่คุ้มเนี่ยผมคิดว่าคือตารางนี้เอาสรุปเลยนะผมคิดว่าการทำตารางนี้ขึ้นมาเนี่ยนะตารางที่ว่ารายจ่ายreal income เราจริงๆเท่าไหร่แล้วเวลาเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยเราเอาชั่วโมงการทำงานเราเข้าไปจับเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้น มันจะเตือนสติเราได้ว่าโอ้โหการออกอันนี้เราใช้เวลา200กว่าชั่วโมงในการแลกมันมาวะอย่างนี้เราควรจะออกได้ไหมวะถ้าออกไปแล้วมันไม่ได้เพิ่มรายได้ให้กับเรามันไม่ทำให้เราเก่งขึ้นมันก็แค่เป็นแบบอะไรบางอย่างที่มาประดับสังคมประดับบารมีประดับหัวโขนเราอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถสลัดมันออกไปได้มากขึ้นเมื่อเราดูจากการที่เราต้องเอาชีวิตจิตใจเราไปแลกนะครับเนาะผมคิดว่า2ตารางเนี้ยเขาสื่อสารตรงเนี้ยได้ดีมากนะครับเนาะได้ดีมากนะครับ และสุดท้ายนะสุดท้ายแล้วนะครับเนาะจุดที่เรียกว่า the crossover point หรือเรียกว่าจุดตัดแห่งอิสรภาพนะ the crossover point เนี่ยจุดตัดแห่งอิสรภาพเนี่ย ผมขอนิยามสรุปสั้นๆเลยคือ ภาพด้านซ้ายมือเนี่ยนะคือพล็อตเส้นเนี่ยนะเส้น2เส้นเนี้ย นะครับเนาะเส้น2เส้นนี้มันคือเส้นแนวโน้มรายได้ประจำเดือนกับแนวโน้มรายจ่ายประจำเดือนนะครับแต่เส้นปะๆเนี่ยหรือว่าเส้นล่างสุดที่ขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเนี่ยมันคือเส้นรายได้จากการลงทุนประจำเดือนนะครับซึ่งจุดหนึ่งเนี่ยถึงจุดตัดตรงนี้ผมเรียกว่า the crossover point ในหนังสือเรียก the crossover point เนี่ยมันคือจุดตัดแห่งอิสรภาพ financial independence เนี่ยมันเกิดจากการที่ investment cash flow เรามากกว่า expense cash flow เมื่อไหร่ที่กระแสเงินสดจาก การลงทุนของเรามากกว่ากระแสเงินสดที่เราจ่ายออกไปเนี่ยเมื่อนั้นแหละอิสรภาพทางการเงินของคุณเนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับเนาะส่วนตัวผมเองผมก็พยายามสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆอ่ะโดยที่ พยายามไม่เพิ่มรายจ่ายต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาผมก็ขยับรายจ่ายขึ้นไปเนาะแต่พอรู้สึกตัวอีกทีรู้สึกว่าเราจะขยับทำไมวะอะไรเงี้ยเราก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยถึงจุดอิ่มเอมดีอะไรเงี้ยนะครับเนาะประกอบกับยิ่งแฟนเรียนจบมาทำงานอ่ะเริ่มมีเงินในครอบครัวมากขึ้นมันก็ happy กว่าเดิมอีกโดยที่รายจ่ายไม่ต้องเพิ่มขึ้นนะครับเนาะภาพนี้เป็นภาพสะท้อนที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจได้ดีนะ ในหนังสือเนี้ยผมอยากจะย้ำก่อนว่าบางครั้งเราดูภาพนี้เราบอกว่ากระจอกว่ะเข้าใจง่ายนะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยจด รายการบันทึกรายรับรายจ่ายรวมถึงรายได้จากเงินลงทุนเลยอ่ะ เส้น cross over point เนี่ย มันจะยิ่งห่างมากครับ หมายถึงว่ามันจะยิ่งใช้เวลานานมากกว่าที่คุณจะถึงเส้น cross over point แต่ถ้าคุณเนี่ยทำตรงนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ ผมคิดว่ามันเหมือนเราเขาเรียกอะไร เราสะกดจิตหรือเราตั้งจิตอธิษฐานตัวเองในจิตใต้สำนึกของเราอะว่าเราอยากจะไปถึงไวๆ เราอยากจะไปถึงให้ได้ พร้อมกับความสุขที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเนาะการที่เรามีภาพจำลองในสมองถึงภาพนี้แล้วเราจดบันทึกเป็นเหมือนเส้นทางเดินเป็นเหมือนกับลากเส้นต่อจุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้รายจ่ายเราขยับเพิ่มช้า และรายได้จากการลงทุนเราจะขยับเพิ่มได้ไว เมื่อนั้นนะ cross over point จะมาถึงเร็วมากนะครับเนาะส่วนตัวผมเองมันอาจจะยังปริ่มๆแล้วกันนะอาจจะบางครั้งก็ตัดบางครั้งก็ไม่ตัดเนาะแล้วแต่แล้วกันนะแต่ก็ใช้คำว่ามันก็ใกล้เคียงมากขึ้นนะความถ่างตรงนี้มันก็ลดน้อยลงมากขึ้นนะครับเนาะก็ใช้คำว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมุ่งสู่จุดที่เรียกว่า financial independence นะครับสุดท้ายผมก็อยากจะฝากหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาให้เขาเลยนะผมไม่ได้ส่วนแบ่งใดๆเลยนะครับเนาะผมคิดว่าใครที่ชอบอ่านหนังสือคอนเซ็ปต์แบบนี้นะโดยที่หนังสือมันก็ดีกว่าผมอยู่แล้วอะหนังสือมัน600หน้าผมมาเล่าอยู่แค่ไม่กี่นาทีเองนะครับเนาะว่ามันน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับเนาะกับหนังสือชื่อว่าเงินหรือชีวิตนะครับใครที่อยากชวนคุยหนังสือเล่มนี้ก็สามารถ inbox มาได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักในผ่าน Facebook นะครับเนาะก็เดี๋ยวจริงๆอยากทำจำได้เลยว่าเคยตั้งใจจะทำ2 เดือนครั้ง <laughs> 2 เดือนครั้งแต่ปรากฏออกมาน่าจะประมาณปีละ2ครั้ง ปีละ2เล่มเองนะที่เอามารีวิวเนี่ยนะกับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นตอนนี้เป็นเล่มนี้เนาะส่วนครั้งก่อนเนี่ยเป็นเล่มที่ชื่อว่า 100 Year นะครับเนาะใครสนใจก็ ลองหาฟังผมก็จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ละกันนะครับเนาะก็เนื้อหาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้เนาะผมเอิญกับ คอนเซปต์การ รีวิวหนังสือนะครับเนาะเนื้อหาประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันเป็นเล่มอะไรก็รอติดตามกันละกันนะครับ